โยคะมีต้นกำเนิดในประเทศอินเดีย เป็นศาสตร์ที่มีมายาวนานกว่าหลายพันปี ปราชญ์ในยุคนั้นคิดการฝึกโยคะขึ้นมาเพื่อการฝึกจิต ในยุคปัจจุบันถึงแม้คนส่วนใหญ่จะชูประโยชน์บางส่วนของการฝึกโยคะ ซึ่งก็คือท่าอาสนะต่างๆ มาฝึกเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงก็ตาม แต่หากเราฝึกโยคะได้ถูกต้อง ประโยชน์ที่แฝงอยู่ก็คือการฝึกสมาธิและฝึกจิตไปด้วย อาสนะหรือท่าทางในการฝึกโยคะ จะเน้นการเคลื่อนไหวกระดูกสันหลัง ที่ขยับไปในทิศทางก้ม แอ่น เอียง บิด เพื่อให้บริเวณกล้ามเนื้อในส่วนนี้ได้ขยับ และอวัยวะภายในช่องท้องและช่องอก ตลอดจนศีรษะของเราได้เคลื่อนไหวขยับไปด้วย ยืนตรงแยกเท้าห่างเข้าช่วงสะโพก ค่อยๆ ผ่อนหัวไหล่ไปทางด้านหลังยืดเหยียดอกขึ้น หายใจเข้าลึกๆ ยาวๆ กวาดแขนขึ้นเหนือศีรษะ นิ้วสี่นิ้วประกบกันเหยียดนิ้วชี้ขึ้น เอียงลำตัวไปทางด้านขวา ค่อยๆ ยกหัวไหล่ซ้าย เทินเปิดขึ้นหาเพดาน กลับมาตรงกลาง เอียงลำตัวไปทางด้านซ้าย ค่อยๆ หมุนหัวไหล่ขวาเปิดขึ้นหาเพดาน กลับมาตรงกลาง พับลำตัวลงด้านหน้า ผ่อนคลายทิ้งศีรษะลงผ่อนคลายหลัง แตะมือไปที่หน้าแข้งยืดเหยียดแนวหลังยาวๆ มือจับไปที่เอว ยกลำตัวกลับขึ้นมา ทิ้งสะโพกลงไปทางด้านหลัง สายตามองเช็คปลายเท้า ไม่ให้หัวเข่าเลยไปที่ปลายเท้า ยกแขนซ้ายขัดหัวเข่าขวา เปิดแขนขวาขึ้น บิดลำตัวไปทางด้านขวา สายตามองไปที่ปลายนิ้วมือขวา กลับมาตรงกลาง บิดลำตัวไปทางด้านซ้าย ส่งแขนขวาขัดต้นขาด้านซ้าย เปิดแขนซ้ายขึ้น สายตามองไปที่ปลายนิ้วมือด้านซ้าย กลับมาตรงกลาง ค่อยๆยกลำตัวเหยียดแขนขึ้น ลดมือลง ชุดท่าที่จะมาฝึกนี้เป็นการเคลื่อนไหวแบบไดนามิก การเคลื่อนไหวนี้ควรหยุดค้างท่าเป็นชุดๆท่าไป การเคลื่อนไหวจะเคลื่อนไหวได้ครบทุกทิศทุกทางของแนวกระดูกสันหลัง เน้นการฝึกแบบใช้พื้นที่น้อย สามารถนำไปฝึกที่บ้านหรือที่ทำงานได้